ผู้คนมากมาย มองหาความสุขจากนอกตัว เก็บความกลัวไว้ข้างใน จนชีวิตขาดอิสระ เพราะอิสรภาพที่คนโหยหา ไม่ได้มาจากสิ่งต่างๆนอกตัว ไม่ใช่เงินทอง ชื่อเสียง อำนาจ แต่คืออิสรภาพอันเกิดจากสภาพจิตที่ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยความทุกข์ ไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ความกลัวนั้นมีรากที่ชื่อว่าความโกรธ ส่วนความโกรธมีรากเหง้าที่ชื่อว่าความกลัว ความโกรธไม่ต่างอะไรกับเพลิงไหม้ที่ลุกโพลง ถ้าไฟกำลังไหม้บ้านของเธอ สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุด ก็คือกลับไปพยายามดับไฟ ไม่ใช่วิ่งตามคนที่เธอคิดว่าเป็นผู้วางเพลิง ถ้าเธอวิ่งตามคนที่ต้องสงสัยว่าจุดไฟเผาบ้าน บ้านของเธอย่อมไหม้เป็นจุณในระหว่างนั้น ซึ่งนั่นไม่ฉลาดเลย รากของความโกรธ เกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจในตนเอง เกิดจากการสื่อสารผิดๆทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง เกิดจากความหลงผิดคิดร้าย รักไม่เป็นและเห็นแก่ตัว โทสะฝังอยู่ภายในตัวเรา ในรูปของเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความเมตตาก็อยู่ณที่นั้นด้วย ในจิตสำนึกของเรา มีทั้งเมล็ดพันธุ์ที่ดีและไม่ดี ปะปนกันอยู่มากมาย สิ่งที่เราควรปฏิบัติ คือการหลีกเลี่ยงการรดน้ำเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี และรู้จักเลือกรดน้ำเมล็ดพันธุ์ที่ดีทุกๆวัน นี่คือการฝึกเพื่อให้เกิดความรักความเมตตา การรู้ทันความโกรธ ไม่ได้ทำให้ความโกรธหายไปในทันที แต่มันจะทำให้เรามีสติ ที่จะรู้คิด รู้วางอารมณ์โกรธนั้นลง พอรู้แล้วว่า ความโกรธเป็นเพียงอารมณ์ปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปในที่สุด คนที่โกรธรุนแรงและอาฆาตเคียดแค้น คือคนที่ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง ไม่รู้ทันความจริงแห่งการเกิดดับ การตอบสนองต่อความโกรธ จึงเป็นไปด้วยความรุนแรง สร้างความเจ็บปวดทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ ความเข้าใจจะช่วยสลายความโกรธเกลียด ความเมตตาความกรุณา ทั้งสองสิ่งนี้คือน้ำที่ดับไฟ การรู้ว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ทั้งเขาและเราต่างมีความทุกข์ การส่งผ่านความทุกข์ไปให้อีกคน เกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อใครคนนั้นขาดความเข้าใจในตน มีเพียงการรู้ตัวและการมีสติ ที่จะช่วยเยียวยาความรุ่มร้อนจากเพลิงแค้น เราไม่อาจรักใครได้ หากไม่เริ่มต้นด้วยการรักตัวเองอย่างถูกต้องให้ได้เสียก่อน เราไม่อาจเข้าใจใครได้ หากไม่เริ่มต้นด้วยการรับฟังอย่างตั้งใจ รู้ว่าความโกรธไม่ดี แต่คนจำนวนมากก็ยังโกรธง่ายหายยาก ยังแบกความทุกข์อันเกิดจากโทสะไว้กับใจตน ปัญญาดับเปลวไฟแห่งโทสะนั้น หาใช่อยู่ที่อื่นใด หากแต่อยู่ในใจเธอ ในใจฉัน และในใจของทุกๆคน